ดูดูดูคอนพิเตอร์คอนพิเติรลกล้วยนี่นกินได้หน่อยคอนพิทเติรลของจริงหน่อยดูดูกาแฟนี่กิฟช็อปนี่กิฟช็อปโออกโคตรหนาวเนะในคุณเนี่ยเขาเปิดแอร์แรงมากเลยนะเฮ้ยมีคนแอบ,บอยู่ด้วยนะนะไปดีกว่า ออกเถอะเดีย๋ยวไล่เขาไล่เราเขาไม่ไล่หรอกตู้ไฟ อันนี้เป็นโภดอ,อันี้อัศจารย์นั่งอือสวัสดีครับท้ามนั่งโปรดนั่งเวระยะห่างอ๋อโอคต้องรายงานตัวอ๋อนี่ถ่ายเสร็จน,นี่มาเซ็ตมาเซ็ตม เรียกมาเซตเห็นป้ะเนี่ยสตูดิโอก็ต้องอย่างเงี้ยคุณแม่สวัสดีครับก็จะมาดูซิว่าที่อื่นก็าทำอะไรกันไงเผื่อเรามาได้ครั้งเดียวเราไม่ได้มาอีกเลย อ๋อนี่ชิงร้อยชิงล้านคุณนี่ชิงร้อยชิงล้านสดองข่าวบันเทิงหืมอ,องข่าวบันเทิงครับห้ามเข้ากำลังออนแอร์